ปู่ ปู่สดชื่นดีขนาดนี้มาช่วง ปู่ที่ไปเลาะใช่ปู่ ปู่ที่ไปเลาะพูดนะปูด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 นกกระปูดกันเลย นกเขาก็ขันกูกูกูดูพอ ขันนกเขาฟังหน่อยเร็ว กูกูกูดู ปู่สดชื่นดีแต่ช่วงนี้ อันนี้มาเลาะภูเขาบ่มื้อนี้ปู่บ่ หลวงปู่มาเลาะภูเขาได้ยินเสียงนกเขาขันแล้ว หลวงปู่ได้ยินเสียงนกเขาขันจุกจูกูจุกกูกูน่ะ โครงการวนโลปาบ่ปู่นี่แม่นบ่ แม่นบ่ปู่ ปลูกป่าบูชาคุณแผ่นดินวันบูรพา รักป่าน้ำอารามรักนกพุทธสาวกรักธรรมปลูกลงปลูกป่าคือปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือค้ำจุนโลกทั้งโลกให้ร่มเย็น แม่นบ่ปู่ปู่แล้วมาเลาะตุงคะวารีบ่มื้อนี้ปู่ ตุงคะวารีศรีวนาลัย ปลูกดงปลูกป่าปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือค้ำจุนโลกทั้งโลกให้ร่มเย็น ภูเขาตุงคะวารีศรีวนาลัยไตรสิกขาทลามรตารามกรชัชชาโตสัพพชีโวสัพพชีพทั้งมวลล้วนเกิดจากน้ำภูเขาลูกนี้จึงมีชื่อว่าตุงคะวารีศรีวนาลัยเสมือนหนึ่งขุมทรัพย์กลางทะเลทราย พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ โอเอซิสแห่งอีสานไตรสิกขาทลามรตารามเป็นอารามสวนป่าอันร่มรื่น เป็นที่พำนักพักอาศัยของพระสงฆ์ผู้ใฝ่ศึกษา แบบดั้งเดิม คือศีลสมาธิปัญญาตามแบบฉบับ แม่นบ่หลวงปู่ แม่นบ่ ตามแบบฉบับเดิมคือศีลสมาธิปัญญา ของสมณะพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาล ไตรสิกขาตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆสามสิบกว่าหลังคาเรือน มีชื่อว่าบ้านฝางตำบลแพทย์ อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ไกลห่างจากตัวจังหวัดร้อยกว่ากิโลเมตร จากพื้นดินถิ่นที่แห้งแล้งลำเค็ญ กลับกลายเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตใจจะมีพระภิกษุสงฆ์ และพุทธศาสนิกชน หมุนเวียนเปลี่ยนกันมา พำนักศึกษาถึงจะลำบากกันดารแห้งแล้งก็ไม่เคยขาดแคลนผู้ใฝ่ธรรมจึงมีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาในแต่ละปีหลายรูป ขึ้นไปโดยมีพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเป็นประธานสงฆ์ ผู้คอยหล่อเลี้ยงธรรมแก่ผู้ใฝ่ธรรมเป็นกัลยาณมิตร เป็นสิปทายกผู้ผดุงความเป็น ทีปทาโรบุคคลแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอน แจกของส่องตะเกียงอยู่ตรงนั้นท่ามกลางสภาพแห้งแล้งแห่งภาคอีสาน จึงกลายเป็นทะลามรตารามอารามที่ทรงไว้ซึ่งความสดชื่น เพื่อผู้บำเพ็ญไตรสิกขา แม่นบ่ปู่ แม่นบ่ แม่นบ่หลวงปู่เขียน กุศโลแกนไว้ก่อนที่จะ ตั้งแต่จะเขียนได้พูดได้นะเพราะเหตุนี้จึงมีเนมิติกนามว่าไตรสิกขาทลามรตาราม สิ่งเหล่านี้มีองค์ประกอบอยู่สามส่วนด้วยกันคือ แม่ไม้สายน้ำและก็ขุนเขา ความเป็นมาของภูเขาตุงคะวารีลูกนี้ เกิดมีขึ้นได้เพราะ มีเหตุมีปัจจัยหลายประการ ตำนานแห่งความอาภัพ แม่นว่าปู่ตำนานแห่งความอาภัพบ่เนี่ยว่าปู่ว่า อ่า อันน่าชื่นใจหากเป็นไปได้ก็น่าเล่าขานสู่กันฟัง จะได้เป็นเครื่องส่งเสริม กุศลธรรมฉันทะอันเป็น ทุลพธรรมอันหายากในโลก ดังถ้อยคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า กุศลธรรมฉันโท ทุลโพโลกัสมิงความเป็นผู้พอใจฝักใฝ่ในกุศลธรรม ความจริงความดีงามหาได้ยากในโลก แม่นบ่หลวงปู่แม่นบ่ หาได้ยากในโลกบ่ปู่บ่ปู่ไปใส่ขึ้นภูเขาไปครับไป เดินทางมาจะขึ้นภูเขาแล้ว อ่า สามสิบบาทของท่านมีค่าเท่ากับน้ำมันโซล่าหนึ่งลิตร หนึ่งดอลลาร์ของท่าน มีค่าเท่ากับน้ำมันหนึ่งลิตร เป็นพลังงานสร้างมหาเจดีย์ภูเขาเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อก็เดินมา นั่งวีแชร์มาเรื่อยวันนี้หลวงพ่อขับเองขึ้นภูเขา ไปเรื่อยๆ สุสังเสตังอธิวัจนังปุญญานังบุญนี้เป็นชื่อแห่งความสุข นี่คือภาพแห่งบุญที่เราทุกคนร่วมกันสร้าง เป็นแนวทางความดีงามความสุขสันต์ คนละเล็กคนละน้อยร้อยผูกพันล้อมรวมกันเป็นภูเขามหาเจดีย์สีบวร เป็นแม่ไม้ที่ฉ่ำชื่นในผืนป่าเป็นธาราที่เจิ่งขังทั้งเย็นใส เป็นเสียงสัตว์เริงร้องก้องพงไพรเป็นแหล่งให้ผองมวลมิตรใกล้ชิดธรรม ธรรมชาติอ่าหลวงพ่อก็มาถึงตรงนี้แล้ว หลวงพ่อกำลังจะขึ้นภูเขา เป็นสถานลานประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุ เป็นแหล่งหลักเป่าประกาศพุทธศาสตร์ให้สดใส เป็นความงามแห่งจาคะธรรมล้ำวิไลด้วยสุนทรี แห่งดวงใจที่ใฝ่ร้อยถักทอ เป็นภาพฝันอัลละออหล่อเลี้ยงใจผู้ใฝ่ธรรม เป็นขุนเขาเขียวดังเมฆลุจิเลศ ขาวาลีลักษ์ สร้างศักดิ์ศรีสะอาดเอี่ยมเปี่ยมสะโบกธรณี ทอดนาทีอุทยานอันดาดดา ดานดาดด้วยแนวไฟ ผืนใหญ่กว้าง เพียงเยื้อย่างได้เยือกเย็นเห็นคุณค่า โอ้ไตรสิกขาทรามรัตรามอารามอันลมลื่นชื่นดวงฤทัย แม่โยปู่ชื่นดวงฤทัยอยู่ ขาดีๆขึ้นไป ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน หลวงปู่ขึ้นข้างบนละครูบาย่างน้ำกลนก็ได้ละ ขึ้นชื่นดวงงามแมกไม้งามพื้นดินหินทุกก้อนสะท้อนภาพ ซึ้งกำซาบสมภพประสบสมัย บุญบันดาลเป็นแดนบุญอบอุ่นใจ บุญเสริมให้ร่มเย็นสุขอยู่ทุกวัน เปลี่ยนชีวิตเป็นชีวิตจิตสงบ สุขสมภพดังภาพพจน์บทสร้างสรรค์ เป็นนักปราชญ์ฉลาดล้ำความสำคัญเป็นดวงจันทร์อันกระจ่างอยู่กลางใจ เป็นแหล่งศีลธรรม ศีลทานนานนับเนื่อง เป็นปาดเปลืองปลูกใจได้เกื้อหนุน เป็นแดนดงสงเคราะห์จิต เจื้อเกเจือจุนเป็นสะบุญล้างบาปอาบใจชน จากกันดารลำเค็ญเป็นสระน้ำ เย็นชุ่มฉ่ำชีพชุ่มชื่นพื้นป่าใหญ่ ไส้เสียงสัตว์ชัดเจนจำความปลอดภัยกังวานไกลภัยพฤกษ์สำนึกคุณ คือความงามพิสุทธิ์แห่งพุทธศาสตร์ คือเพื่อชาติสงบสว่างสร้างกุศล คือของขวัญจรรโลงใจให้โลกยนต์ คือความพ้นทุกข์ได้ในแน่นอน หล่อล้อมรวมร่วมโลก วิโมกมิ่งสร้างความจริงให้ปรากฏบทคำสอน เกิดภูเขาตุงคะวารีสีบวร บุญสะท้อนสารทิศชีวิตมวล ดุดดึงฟ้าดูดฝนจนดินชื้น ดังวันคืนโมทนามาครบถ้วน ประดับธรรมประดับไทยไว้ถูกควรให้โลกหวนเห็นทุกข์ เมื่อเม็ดเหงื่องาน เชิญชาว ชนเชื่อมศรัทธามหากุศล แผ่นดินดลพ้นศักดิ์สิทธิ์สถิตสถาน จากแห้งแล้งลำเค็ญเห็นกันดาร สร้างวิมานมนุษย์แห่งพุทธธรรม ด้วยเสน่หาเมตตาธรรม จากคณะสงฆ์ไตรสิกขาธรามรตาราม แม่นบ่ปู่ ปู่ก็เว้าเป็นเนาะปู่เนาะลืมแล้วเว้าได้อยู่ว่าใช่ไหมเว้าให้ฟังเด้อ ครูบาอยากลืมเลยเด้อครูบา ดนเลย เนาะ ซึ้งกำซาบสมภพประสบสมัย เป็นดินแดนแห่งแดนดินหิน บ่นักปราชญ์บ่เนี่ยปู่เป็นนักปราชญ์บ่ บ่พระ อีพระเราเป็นนักปราชญ์ภูเขาเรามันต้องเอาสูงกว่านี้มันต้องได้แปดชั้นคน สี่สิบเมตรคือ ปู่เห็นในนิมิตปู่คุณได้ มันจะสิดูดดึงฟ้าดึงฝนมาได้ สัมผู้ลังกา ให้มันสัมผู้ลังกา เนาะปู่นะ ครับเร็วๆครับเร็วๆไปไปไป เร็วๆเร็ว faster faster slowly ครับปู่ หลวงปู่เรา slowly อย่า slowly ล่ะปู่ไปเร็วๆวันเร็ว faster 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 ครูบาแล้วน้ำก้นปู่ครูบา เราน้ำก้นเนี่ยปู่เราเด้อ โอ้ต้นมะขามมะขามป้อมคือมะขาม กิ่งไม้คือโผล่ออกทางแท้นะ อ่าที่ได้ให้เขามาตัดหญ้าทางขึ้นภูเขาแล้วปู่ ภูเขาปู่หกไม่ได้ลงมาดนละ จะได้เสริมเติมแต่งแล้ว ซึ่งกำซาบสมภพจากแดนดินถิ่นกันดาร แดนแล้งลำเค็ญ กลับกลายเป็นแดนสถิต แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตใจ บ่ปู่ ตะกี้แรงแล้วเหรอเนี่ย แรงขนาดนี้เหรอเนี่ยเนาะปู่เนาะ มีแต่สระน้ำของปู่ เป็นสระน้ำเนาะปู่เนาะ แมกไม้สายน้ำและขุนเขา มันมีอยู่สามส่วนด้วยกันหลักๆ แม่นปะ ปู่ที่ขึ้นไป โอ้มันหกอะวะ เขาบอกมาเกี่ยวหญ้านี่ไปให้งัวเขา เนาะปู่เนาะ คันนกเขาเสียงนกฮ้องม่วนขนาดเลย เสียงนกร้องก้องเกือไกล ผองมวลให้ผองมวลมิตรใกล้ชิดธรรม ทางทางใต้โอ้หนาหมดแล้วป่ายุง เป็นดงละปู่ปลูกดงปลูกป่าปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือค้ำจุนโลกทั้งโลกให้ร่มเย็น แม่นวะ แม่นวะหลวงปู่ โลกทั้งโลกให้ร่มเย็น โอ้เสียงนกมันคือฮ้องม่วนแท้นก วีดวีดวีด ได้ยินเสียงนกม่วนแล้วครูบา มันธรรมชาติแท้เลยปู่คุณนะ นกยังไง นกทัวมันฮ้องก็ได้ปู่นกทัว พวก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 เพี้ยพวกเพี้ยวะ ว่าปู่มันฮ้องขึ้นนั่นวะคักกว่าเสียงนกทัวแล้วคักกว่าปู่ โอ้ปู่ แจ่มขนาดเลยปู่หลวงปู่รับแจ่มขนาดเลยมื้อนี้ เบิ่งสีสันวันนะเรา แดงองตุงนี่ เอ้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าใจดี ผู้เฒ่าเราใจดีได้ผู้เฒ่านั่งเลาะมาไกลได้มัน นะไปขึ้นไปยังอยู่นี่ ส่องบ่เห็นสระน้ำเลยเลยปู่ต้นไม้มันขึ้นแล้ว ปกติมาหอนี่ ลงไปเนี่ยมันเห็นเบิดเลย น้ำเต็มสระเลยวะทางใต้ ห้อยรถไฟขึ้นมานี่ คือมีแต่ห้อยรถแท้เขาขึ้นมาอย่างวะ แต่มือมัดเจาะตรวจดินเมื่อนั้น เขามาลงโบลิ่งตรวจดิน โบลิ่งโบลิ่ง โบลิ่งตรวจดิน ของวิทยาลัย ราชมงคล อีสาน ราชมงคล วิทยาเขต ภาคอีสาน เขามาเจาะให้ สองหูสามหู โอ้เสียงนกมันห้องม่วนขนาดเลย เดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยบัดเห็นแต่ต้นไม้แล้วปู่ มืดตึ๊บ เห็นแต่แท่งประปาอยู่นี่ แท่งประปาลงมาซ่าน้ำบ่เห็นต้องขึ้นชุดๆเห็นภูลังกาว่าเสมอนี่ มันจะเห็นภูลังกาไหม มันจะเห็นภูลังกาว่า ปู่สิเห็นภูลังกาปะ กุศลธรรมสันโธ พุลโพโลกัสมิง มีความพอใจฝักใฝ่ในกุศลธรรมอันดีงาม บ่ปู่อยู่ใช่ก็อยู่ได้เนาะ ท่านมีถ้าบ่มีนี่จ้อยยัดอยู่ข้าลือหาดก็อยู่บ่ได้ โอ้ยอย่าง โอ้ภูลังกาเห็นพ่อขึ้นมุมขึ้นมุม เมฆลายครับปู่ เมฆฝนแล้วเนี่ย ดูดฟ้าดึงฝนวันผ่าสิบ่ตกอยู่ว่า โอ้ต้นมันป่าเนี่ยขึ้นใหญ่ไว้เหรอวะ เป็นหมากกันเลยปู่ เป็นหมากเลยเลยมันป่า การเก่าการเก่า ต้นการเก่า โอ้หญ้านี่งามเขาว่ามาเกี่ยวหญ้าให้งัว ว่างๆนี่ให้เขามาตัดหญ้า ข้างถนนนี่ละ ทางขึ้นภูเขา ต้องตัดให้สะอาดเรียบร้อย มาตรวจ โอ้ย่างหอดบ่วันนี้คู่บาคือเมื่อยครับปู่ ไกลขนาดเลย ภูเขาปู่นี่ไกลไกล โอ้เห็นภูลังกาอยู่หน่อยหนึ่งขี้มิมขี้มิมอยู่ ภูลังกา ครับนี่เด้ โอ้คู่บา ย่างนั่งวนปู่บ่ย่างหอด ปู่คือเป็นตาแพงครับมื้อนี้หลวงปู่ฮะป้าเรา มาไกลครับมื้อนี้ปู่คือมาไกลครับบ่เมื่อยบ่ นกเขาขันขึ้นเลยปู่ ต่อนกเขาดู จุกูกูดู เร็ว จุกูกูกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกูกุ๊ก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 บ่ปู่ หลวงปู่กุ๊กกู หลวงปู่กุ๊กกู กุ๊กกูกูกุ๊กกูกุ๊กกุ๊ก นั่นเห็นบ่เนี่ย สละธรรมสันโธทุลโพโลกัสมิง เนี่ย นะเออ หลวงปู่นี่คือเห็ดโกโซอยู่แท้ โกโซครับปู่ ปู่นี่แสงแรงทนทานขนาดเลย เออหน้าแดงหุ่นหุ่นเลยหลวงปู่ เราเป็นตะแพงอีหลี เราเป็นตะแพงอย่าเลี้ยวลงไปทั้งต่ำเลยแม่หรอแม่ทั้งพี่ โอ้มีแต่ห้อยงูเนี่ย งูสิงใหญ่มันขามทางเลย เบิ่งห้อยมันดูฝุ่น อู้ โศกมานแท้เห็นห้อยงูใหญ่ งูใหญ่มะโลงบ่พอปีมะโลงบ่งูใหญ่ มะโลงมาเสงมาเมียมาแม่ หลวงปู่ขับดีๆขับดีๆไปดีๆนั่นสิขึ้นมายังไง นกกระทาบ่เห็นเลยช่วง นกเขาเขามาต่อเบิดหรือว่า โอ้ต้นทองกวาวใครมาปลูก ทองกวาวทองกวาว มูจักทองกวาววะ อ่าใกล้จะถึงยอดภูเขาตุงคะวารีแล้ว โอ้มากับหลวงพ่อวันนี้เหนื่อยมากเลย หลวงพ่อไม่เหนื่อยเลยหลวงพ่อ หลวงปู่เราบ่เหนื่อยเลยหลวงปู่ เลี้ยวขึ้นพี่ท้าคอนกรีตพี่ อ้ายว่ายากเลยเด้ ขึ้นไปเด้ๆ อ่า ไปขึ้นภูเขาไปเลยขึ้นภูเขาไปเลย ปู่ขับดีๆนะ ขับขึ้นได้บ่ล่ะ ปล่อยไปผู้เดียวได้เนี่ย ย่างน้ำปนเราอยู่เทิงเขา ห้ามประมาท ประมาทพลาดพลั้งอะไรเลย โอ้พุ่นนะ ขึ้นมาทางเทิงเลี้ยวลงไปเป็นป่าไปแล้วปลูก ปลูกดงปลูกป่าปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือหยัง คือหยัง ว่าดูจำได้ว่าล่ะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เนี่ยปู่ ขับรถเก่งได้เนี่ยปู่ เราขับรถบ่ธรรมดาเลยพ่อใหญ่เนี่ยปู่ เอิ้นเนี่ยปู่บ่พอใจ เอิ้นเนี่ยปู่บ่พอใจวะให้เอิ้นหยังก็ ให้เอิ้นหยัง ให้เอิ้นเนี่ยปู่คือเอิ้นพ่อลุง ฮะ ให้เอิ้นหยัง ให้เอิ้นหยัง เอ้ยยังให้เอิ้นแล้วพ่อลุง พ่อลุงอย่างไรเอิ้นเนี่ยปู่เลยดีแล้ว เด้อ เอิ้นเนี่ยปู่แล้วเฒ่าละ เจ็ดสิบ สองเจ็ดสิบสามแล้ว โอ้หลวงปู่เราขึ้นไปแล้ว ไปไปไปถึงยอดแล้วถึงยอดแล้ว ครูบาก็จะได้พักผ่อนแล้ว เศร้ามีแห้งยังหน่อยวะ โอ้บ่ได้เอาน้ำติดตัวมาสั่นเลยเมื่อนี้ เมื่อยขนาดเลยปู่ น้ำกระต๊อบบ่มีน้ำบ่ มีกระต๊อบหลายหลังแล้วเลยนะ อยู่ข้างบนมี กระต๊อบน้อยอยู่กระท่อมน้อยอยู่ห้าหลัง สำหรับผู้ ที่มา ฝึกสมาธิภาวนากลางยาวข้ามคืน หรือกลางวันเขามาได้ อยู่รอบๆบนภูเขา อ่าขับไปดีๆอย่ามั่วนิ่มเลย ซ้ายซ้าย ต้นยังไงนี่ปู่ต้นกันนิกาได้เขาว่า กันนิกา ปู่รู้จักว่าต้นกันนิกา อันนี้มาไข่เน่า ต้นไข่เน่า กรรมฐานไข่ไม่เน่ากรรมฐานไข่เน่า <laughs> ตะปู่ว่า กรรมฐานไข่ไม่เน่า ปู่คือขับรถดีแท้ปู่ อ้าไปเร็วเกียร์สามผมได้เพิ่นไป เพื่อสิตกภูเขาไปเกียร์สองพอแล้ว โอ้ครูบาคือหิวน้ำขนาดเลยขึ้นมา ข้อแห้งกระหายขนาด ปู่ที่ไปใส่ โอ้งามแท้ปะกระท่อมไม้ไผ่ไผ่ หลังจากบ้านนะ หลายพันเนี่ยเลย เนาะปู่เนาะ ครูบาขันบอกข้าเนี่ยปู่นี่ขึ้นมันโอ้จำศีลภาวนาอยู่พี่ นี่ให้เขามาตั้นหญ้าออกก่อนเนี่ยมองส่องเบิ่งภูลังกาปู่ จะพาไปดูภูลังกา ภูลังกาภูลังกา หญ้าลายแล้วบ่ได้มาตัด พวกนั้นยังบ่ว่าง เดี๋ยวเขาว่างเออหูจักกันนานมองเขา ปกติหลวงพ่อก็จะเข้ามามุมนี้อยู่เรื่อย แต่นี่เอากระท่อมมาวางไว้ เห็นไหม หลวงปู่จะชอบมาดูทิวทัศน์ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันมองไปจะมีเทือกเขาภูลังกา แต่วันนี้ท้องฟ้ามัน ไม่เปิดมันก็เห็น ตะคุ่มตะคุ่ม อ่าเทือกภูหลวงภูลังกาภูหลวงก็จะอยู่ ฟากแม่น้ำโขง ที่ประเทศลาว ถ้าท้องฟ้ามันเปิดก็จะมองเห็นเพราะระยะทางมันก็ห่างกันประมาณหกสิบกิโลเมตร จากนี้ แต่นี่ท้องฟ้ามันไม่เปิด หลวงพ่อก็อดดูวันนี้ เดี๋ยวให้เขามาตัดหญ้าให้ตรงนี้ตัด ก็จะมองเห็นมาด้านนี้ก็จะเป็นภูวัว ดอยวิเวก ภูลังกาภูหลวงภูอ่างน้ำเขียวไปแล้วหลวงปู่อ้ามันเขียวไปแล้วหลวงปู่ สดชื่นดีป่ะเป็นแมกไม้ฉ่ำชื่นในใส่ปู่ ฮะ เมื่อปู่ ปู่เป็นแมกไม้อย่างปู่ ว่าให้ฟังดู ปู่ เป็นแม่ไม้ฉ่ำชื่นในพื้นป่า เป็นธาราที่เจิงขังทั้งเย็นใส เป็นเสียงสัตว์เริงร้องก้องพงไพรเป็นแหล่งให้ผองมวลมิตรใกล้ชิดธรรม เป็นสถานลานประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุ เป็นแหล่งหลักเป่าประกาศ พุทธศาสตร์ให้สดใส เป็นความงามแห่งจาคะธรรมล้ำวิไล เป็นสุนทรีแห่งดวงใจที่ใฝ่รักร้อยถักทอ เป็นภาพฝันอันละออหล่อเลี้ยงใจผู้ใฝ่ธรรม เป็นขุนเขาเขียวดังเมฆรุจิเลขวาลีลักษณ์ สร้างศักดิ์ศรีสะอาดเอี่ยมเปี่ยมสะบุธรณีทอดนาทีอุทยานอันดาดา ดาลดาดด้วยแนวไผ่ ใหญ่พื้นกว้างเพียงเยื้อย่างได้เยือกเย็นเห็นคุณค่า โอ้ไตรสิกขา ทลามมลตารามอารามอันล่มลื่นชื่นดวงฤทัย งามแมกไม้งามพื้นดินหินทุกก้อนสะท้อนภาพ ซึ้งกำซาบสมภพ ประสบสมัย บุญบันดาลเป็นแดนบุญอบอุ่นใจบุญเสริมให้ร่มเย็นสุขอยู่ทุกวัน เปลี่ยนชีวิตเป็นชีวิตจิตสงบ สุขสมภพดังภาพพจน์บทสร้างสรรค์ เป็นนักปราชญ์ฉลาดล้ำความสำคัญ เป็นดวงจันทร์อันกระจ่างอยู่กลางใจ เป็นแหล่งธรรมศีลทานนานนับเนื่อง เป็นปราดเปรื่องปลูกใจได้เกื้อหนุน เป็นแดนดงสงเคราะห์เกื้อจิตเจือจุน เป็นสะบุญ ล้างบาปอาบใจชน จากกันดารรำเค็ญเป็นสระน้ำ เย็นชุ่มฉ่ำชีพชุ่มชื่นผืนป่าใหญ่ สร้อยเสียงสัตว์ชัดเจนจำความปลอดภัย กังวานไกลภัยพฤกษ์สำนึกคุณ คือความงามพิสุทธิ์แห่งพุทธศาสตร์ คือเพื่อชาติสงบสว่างสร้างกุศล คือของขวัญจรรโลงใจให้โลกยนต์ คือความพ้นทุกข์ได้ในแน่นอน หล่อหลอมรวมร่วมชาวโลกวิโมกมิ่ง สร้างความจริงให้ปรากฏบทคำสอน เกิดภูเขาตุงคะวารีสีบวร บุญสะท้อนสารทิศชีวิตมวล ดุจดึงฟ้าดูดฝนจนดินชื้น ดังวันคืน โมทนามาครบถ้วน ประดับธรรมประดับไทยไว้ถูกควร ให้โลกหวนเห็นทุกเมื่อเม็ดเหงื่องาน เชิญชาวชนเชื่อมศรัทธามหากุศล แผ่นดินดลผลศักดิ์สิทธิ์สถิตสถาน จากแห้งแล้งรำเค็ญเห็นกันดาร สร้างวิมานมนุษย์แห่งพุทธธรรม ด้วยเสน่หาแห่งเมตตาธรรม คณะสงฆ์ไตรสิกขาทรามละตาราม อ้าวว่าให้ฟังว่าข่าวซ่านฟังเลยเท่าท่าเลย เกินนะสมาธิติดตามขนาดนี้ พ่อใจลายอ่ะ จื้อได้อยู่บ่ ครูบาจื้อได้อยู่ได้พ่อจื้อได้อยู่เลย ปู่อยากเห็น มันเป็นนิมิตหมายของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อทำนะ เป็นภูเขาดูดฟ้าดึงฝนมันจะมาปกติมันมามันถึงประเทศลาวเพราะประเทศลาวมันมีภูเขามีต้นไม้ มันก็ดูดฝนไปที่นั่นที่นี่ก็จะแห้งแล้ง แต่เดี๋ยวนี้ถ้าทำได้ตามนิมิตหมายมันก็คงจะดี ดูดฟ้าดึงฝน มา เป็นชุ่มชื่น ที่ปฏิบัติธรรมสัปปายะ เป็นป่าไม้ขุนเขาสายน้ำล้อมรอบ ลงไปข้างล่างก็จะมีแต่น้ำ ล้อมรอบภูเขาลูกนี้ นี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเสี้ยวหนึ่งยังไม่ได้หลวงพ่อจะทำแปดชั้น ชั้นละสี่เมตร เพราะว่าจากฐานมันสิบเมตรแล้วอีก ทั้งหมดมันจะสี่สิบเมตร สี่สิบแปดชั้นก็มักมีองค์แปด ชั้นละห้าเมตรก็มีอินทรีย์ห้าพระห้า อ่า เป็น ปริศนาธรรมะก็อยู่ในนี้ ล้อมรวมกัน อ่าหลวงปู่ไปเรื่อยๆลงกลับได้แล้ว สายแล้วจะเจ็ดโมงแล้ว ตุงคะวารีศรีวนาลัยเห็นไหม อ่านดูสิ พื้นที่โดยสังเขป แผนที่จากดาวเทียม วัดไตรสิกขาราม ตามทะเบียนจะเขียนไตรสิกขาราม อำเภอคำตาก้าแต่นี่เขียนเป็นตะก้า เขียนไม่ถูก นายพลนายพันที่ไหนเขียนไม่รู้นะไม่ถูก อ่าตรงนี้วัดไตรสิกขานครพนมบึงกาฬเวียงจันทน์อุดรสกลมุกดาหารขอนแก่นกาฬสินธุ์ อ่าหลวงปู่มอง ตุงคะวารีศรีวนาลัย ไตรสิกขา ใช่ไหมแล้วก็จะมีศาลาเชียงทองบนภูเขาถ้าเสร็จ แล้วก็จะมีน้ำตกลงไป ภาพผู้ปฏิบัติธรรมเนคขมจารีเนคขมจารีนีขาวๆอุบาสกอุบาสิกา เดินเป็นแถวเป็นแนวลงไป เป็นภาพบรรยากาศ ที่เห็นในนิมิตอันงามของหลวงพ่อ ท่านก็เลยออกมาจากนิเพทพารารามมาสร้าง ตรงนี้ เริ่มป่วยเริ่มป่วยก็เริ่มนิมิตได้ เกิดนิมิตขึ้น ที่อยู่ของท่านจะเป็นภูเขาน้ำล้อมรอบ ก็เลยปรารภมาสร้างตรงนี้มันถึงจะหายแกบอก ก็พูดไว้เมื่อก่อนยังพูดได้ ครูบาก็ยังจำได้ ป้ากลับลงไปได้แล้วพอแล้ว แบตเบิดโทรศัพท์เครื่องนี่ ปู่ ขับดีๆหลวงพ่อ กลับลงวัดได้แล้วพาขึ้นมาแล้วเมื่อนี่ ซุมือครูบาเมื่อยครูบาบ่อยากพามา ย่างเมื่อยเว้ย เมื่อนี้ เมื่อนี้คิดยังไงครูบาพาปู่มา พอเนาะพอเนาะ พอแล้วพอแล้ว